สวัสดีค่ะพบกันเช้าวันจันทร์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำปรับตัวลงต่อเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะก็เป็นความกังวลเกี่ยวกับการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะหลังจากที่มีการประชุมเฟดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ดูจากคำแถลงการของเฟดเนี่ยนะคะก็ทำให้นักลงทุนกลับมากังวลนะคะว่าเฟดอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนะคะเพราะดูจากคำแถลงการเขาบอกว่า อาจจะพิจารณานะคะเกี่ยวกับเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปก็คือเดือนธันวาคมนะคะราคาทองคำลงไปต่ำสุดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์นะคะเราก็ขึ้นไป สูงสุดนะคะประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะหลักๆเนี่ยก็คือเรื่อง ประชุมเฟดเป็นหลักนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะมีการเก็งกำไรนะคะว่าก็คงไม่ได้มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ยังอาจจะเลื่อนการปรับขึ้นดอกเบี้ยออกไปนะคะ ส่วนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะราคาทองคำก็ยังอ่อนตัวลงต่อเนื่องนะคะลดลงไป ห้า ดอลลาร์นะคะปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์นะคะถึงแม้ว่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ไม่ได้ช่วยหนุนราคาทองคำเท่าไหร่เลยนะคะเรื่องปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะเป็นปัจจัยลบในตอนนี้มากกว่านะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะสหรัฐอเมริกาเปิดเผยการใช้จ่ายของผู้บริโภคเดือนกันยายนปรากฏว่าเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ นะคะว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทียบกับเดือนสิงหาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ส่งสัญญาณว่าการใช้จ่าย ของผู้บริโภคเนี่ยลดลงนะคะชะลอตัวลงนะคะ ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาวิทยาลัยมิชิแกนเดือนตุลาคมนะคะปรากฏว่าลดลงเหลือ เก้าสิบจุดศูนย์ นะคะสวนทางกับที่ตลาดมีการคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น เป็น เก้าสิบสองจุดหก นะคะจาก เก้าสิบสองจุดหนึ่ง ในเดือนกันยายนนะคะ นอกจากนี้มี มีคำแถลงของประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะคะก็บอกว่า ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะเฟดยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะก็ตรงนี้ก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วก็สัปดาห์นี้ที่สำคัญนะคะก็เป็นตัวเลขการจ้างงานและก็อัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาเดือนตุลาคมนะคะซึ่งก็คงมีผลมากนะคะต่อการตัดสินใจปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกันยายนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพิ่มขึ้น เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ตำแหน่งนะคะแล้วตอนนั้นก็ทำให้ตลาดปรับมุมมองนะคะว่าเฟดน่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้ามันเราคงต้องมาติดตามตัวเลขการจ้างงานเดือนตุลาคมกันต่อไปนะคะนอกจากนี้ก็จะมีคำแถลงของ ประธานเฟดเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายทีเดียวนะคะในสัปดาห์นี้ซึ่งก็คง มีมุมมองเกี่ยวกับการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดว่าอาจจะเกิดขึ้นช่วงเวลาไหนนะคะอันนี้ก็จะมีผลกับราคาทองคำพอสมควรทีเดียวนะคะ ราคาทองคำนะคะเรียนไปแล้ววันศุกร์มีแนวรับสำคัญที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์เป็นแนวรับของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วันแล้วก็หนึ่งร้อยวันนะคะหลุดตรงนี้ เกิดสัญญาณขายนะมีโอกาสลงไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์แล้วก็แนวรับถัดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ส่วน แนวต้านของวันนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ผ่านขึ้นไปได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนใน โกลด์ฟิวเจอร์ นะคะก็ตอนนี้ต้องบอกว่า ถ้าดูทางเทคนิคอย่างเดียวอาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์เปิดฝั่งขายนะคะว่าโอกาสปรับตัวลงต่อมีนะคะจุดตัดขาดทุนฝั่งขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะส่วนตลาดหุ้นไทย วันศุกร์ที่ผ่านมาเริ่มฟื้นตัวหลังจากที่ปรับตัวลงติดต่อกันหลายวันนะคะ ถ้าดูทั้งสัปดาห์นะคะก็ตลาดหุ้นก็เหมือนทองคำเลยนะคะปิดปรับตัวลดลงเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะหลักๆเหมือนทองคำด้วยนะคะนักลงทุนกลับมากังวล ในเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดว่าอาจจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้แล้วนะคะ เราก็อาจจะทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยไหลออกจากตลาดหุ้น <coughs> เกิดใหม่นะคะ ก็ถ้าเกิดปัจจัยอื่นๆก็คงไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเป็นแรงเทขายจากนักลงทุนต่างประเทศเป็นหลักนะคะขายออกมา สองพันสองร้อย ล้านบาทนะคะส่วนพอร์ตโบรกเกอร์นะคะขายออกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะแรงซื้อเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันแล้วก็รายย่อยในประเทศนะคะก็ ซื้อสุทธิเข้ามา หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะถ้าเกิดเราไปดูตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ที เฟกซ์ เนี่ยมีสัญญาณที่ดีเกิดขึ้นในตลาดหุ้นไทยนะคะนักลงทุนต่างประเทศกลับมามี ปริมาณซื้อสุทธิอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ปริมาณซื้อสุทธิ แปดพันสองร้อยเจ็ด สัญญาเยอะทีเดียวนะคะ สัญญาเดือน Z นะคะปิดตลาดที่แนวต้านประมาณ แปดร้อยเก้าสิบห้า นะคะถึง เก้าร้อย จุด นะคะก็ ต้องต้องต้องเรียนว่า หากยังไม่สามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้นะคะการเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยก็สามารถเปิดชนะขายได้นะคะแล้วกรณีที่ ปรับตัวลงต่ำกว่า แปดร้อยเก้าสิบ จุดนะคะก็เกิดสัญญาที่ขายเหมือนกันนะแนวรับจะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าถึงแปดร้อยแปดสิบ จุดนะคะสัปดาห์นี้ติดตามตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกานะคะติดตามการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินแบงก์ชาตินะคะในวันพุธที่อาจจะ ตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่มีผลกับตลาดหุ้นเท่าไหร่นักนะคะ มีปัจจัยเรื่องการเปิดเผยผลประกอบการไตรมาสสามของกลุ่ม Real Sector นะคะถ้าหุ้นตัวไหนผลประกอบการออกมาไม่ดีก็อาจจะทำให้มีแรงเทขายออกมานะคะมันยังคงต้องระวังนะคะว่าตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสปรับตัวลงได้นะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ Q House Future Jazz Future นะคะ Q House Future ก็จะเห็นว่าราคาหุ้น Q House อ่อนตัวลงเข้าใกล้แนวรับ สองบาทห้าสิบสตางค์นะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะภาพการเคลื่อนไหวทางเทคนิคราคาหุ้น Q House นะคะมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปที่แนวต้าน สองบาทหกสิบหก สตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์นะคะ สามารถเปิดซื้อเก็งกำไรได้นะคะที่แนวรับ สองบาทห้าสิบ สตางค์ถึง สองบาทห้าสิบสอง สตางค์นะคะ จุดตัดขาดทุนนะคะให้ไว้ สองบาทสี่สิบแปด สตางค์นะคะ Jazz Future นะคะราคาหุ้น Jazz ก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบนะคะที่บริเวณ ห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ต่อเนื่องติดต่อกันหลายวันนะคะก็ทำให้แนวรับตรงนี้น่าสนใจในการเข้าเก็งกำไรซื้อเหมือนกันนะคะ แนวต้านจะอยู่ที่ ห้าบาทแปดสิบ สตางค์แล้วก็ หก บาทนะคะเพราะฉะนั้น แนวรับในการ ปิดตัดขาดทุนนะคะให้ไว้ที่ ห้าบาทสี่สิบ สตางค์นะคะเพราะฉะนั้นราคาตรงนี้ซื้อได้นะคะจุดตัดขาดทุน ห้าบาทสี่สิบ สตางค์นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ